โอ้พระเจ้าดูนั่นสิ เห็นไหมตัว <laughs> เอานี่ก็คือกีฬากระโดดน้ำนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นนักกีฬากระโดดน้ำชาวฟิลิปปินส์โอ้พระเจ้าดูสิครับ มันช่างสยดสยองจริงๆเลย มันเกี่ยวอะไรกับเขมร นี่ไงครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเขมรเคลมกีฬากระโดดน้ำนะครับเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ตัวที่นั่งอยู่นั่นมันคล้ายๆการกระโดดน้ำนะ และต่อมากีฬายิงธนูนะครับดูสิครับเนี่ย เอาดูรูปปั้นนี่ก็ใหม่ๆอยู่นะครับเนี่ยเอาการยิงธนูนี่ก็มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะตั้งแต่สมัยอินเดียสมัยประเทศจีนนะ แต่เขมรบอกว่าเอาการยิงธนูของเขมรในกำแพงโดเรมอนเนี่ย เป็นต้นกำเนิดของกีฬายิงธนูนะครับ เอาก็ว่าไป และที่นี่ก็มาดูไอ้คนนี้สิครับท่าน เนี่ยเขาบอกว่ามันแอบแกะสลักเพิ่มเติมนะครับนะ เนี่ยมันเห็นลายอะไรนะที่ปรากฏบนแบรนด์ดังๆนะของสินค้าระดับโลกเนี่ย มันก็จะเอาลายนั้นมาแกะสลักใส่ใหม่นะครับนะแล้วก็มีแบบให้ดูด้วยนะแต่ดูช่างคนนี้สิครับมันแกะไปมันหวาดระแวงไปนะเนี่ยก็คือการทำขึ้นมาใหม่เพื่อจะเคลม ตอนแรกมันก็เคลมของประเทศไทยนะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มไปทั่วโลกแล้ว อย่างที่เขาบอกนะครับการมีเรื่องขัดแย้งกับคนหน้าด้านเนี่ยอาจจะอันตรายที่สุดนะครับก็คือมันไม่ดูเหตุดูผลล่ะไม่ฟังเหตุฟังผลอะไรก็คือหน้าด้านเนี่ยภาพนี้มันก็แอบแกะขึ้นมาใหม่นะครับ แอบแกะขึ้นมาใหม่แล้วหลังจากนั้นนะก็มาเคลมเนี่ย นั่นก็คือ กีฬากอล์ฟนะครับ มันบอกว่ามันเป็นต้นกำเนิดกีฬากอล์ฟนะครับนะเอากำแพงโดเรมอนเนี่ยเอามันก็ทำขึ้นมา แล้วที่นี่เขาก็ไม่สนใจสิครับมันก็ออกมาในเว็บในเพจของไอ้คาแมเนี่ย ก็ออกมากล่าวตู่เอาดื้อๆหน้าด้านๆนะว่าเขมรเป็นต้นกำเนิดกีฬากอล์ฟนะครับเอาแต่เขาก็ไม่มีใครสนใจนะก็เหมือนหมาตัวเล็กๆนะเห่าเครื่องบินนะครับ ต่างชาติเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าการขัดแย้งกับคนหน้าด้านนี่อันตรายที่สุดก็ดูภาพนี้สิครับที่เขมรนำมาอ้างว่าเป็นมวยไทยนะครับท่านเอาภาพนี้ก็มี ที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับนะก็เป็นการต่อสู้แบบคาราริปายตุนะครับเป็นการต่อสู้เก่าแก่ ซึ่งประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นก็ยืนยันนะครับ ว่าเป็นการต่อสู้แบบไอ้คาราลิปายตุนะแต่ที่นี่เขมรบอกว่าเป็นมวยไทยเฉยเลยนะครับอันนี้แต่ที่พูดไปนี่มันก็ไม่เข้าใจหรอกครับนะก็บอกว่าคนหน้าด้านนะการมีเรื่องกับคนหน้าด้านมีปัญหากับคนหน้าด้านเนี่ยมันอันตรายที่สุด แล้วการละเล่นชนิดนี้นะครับที่ประเทศจีนเขาก็มีนี่คือเด็กจีนนะครับเนี่ยฮะเนี่ยอย่างที่อยู่ในกำแพงโดเรมอนเมื่อกี้เนี่ย ก็เป็นการต่อสู้ของอินเดียสมัยโบราณนะครับซึ่งปัจจุบันก็ได้นำมาละเล่นนะมีที่อินเดียก็มีที่จีนเนี่ยก็ที่ประเทศจีนนะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย เด็กก็นำมาต่อสู้กันนะ แต่ที่กำแพงเขมรมันบอกว่าเป็นมวยไทย <laughs> ดูสิครับเอามวยไทยเข้าไปในเขมรนะครับก็เมื่อปี 2528 นะครับหลังจากที่ ท่านยุทธภูทองนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วงนั้นนะ ก็ได้ขอการแข่งขันแบบมวยไทยนำไปแข่งขันที่ประเทศเขมรนะครับที่ตอนแรกก็ตั้งอยู่ที่เกาะกงนะ และทางการไทยก็ให้ระบุว่าเป็นค่ายมวยไทยนะครับ แล้วที่นี่ก็มาดูโบกาตอของเขมรมันคืออะไรล่ะครับมันก็คือการละเล่นนะคล้ายๆกระบี่กระบองนะเนี่ย คล้ายๆกระบี่กระบองของไทยนะก็เรียกว่าโบกาตอนะและที่การต่อสู้ประจำชาติของเขมรก็ระบุว่าเป็นปราดันเสเรเป็นมวยปล้ำนะครับนะเป็นมวยปล้ำที่เด้าดินงับงับนั่นแหละนะ เนี่ยมวยไทยเข้าไปแข่งขันที่เขมรตอนแรกก็เรียกว่ามวยไทยกัมพูชาเอาตอนหลังนะครับมันเปลี่ยนมาเรียกว่ากุนขแมนะครับ เนี่ย ที่สลักบนกำแพงนะครับนี่เป็นการต่อสู้ของอินเดียนะครับ ซึ่งก็เป็นการต่อสู้แบบโบราณของอินเดียนะครับ ซึ่งก็มีทั้งอาวุธและใช้หมัดเท้าเข่าศอกนะ เรียกว่าคาราริปยตุนะครับดังที่กล่าวมา แล้วที่นี่พระเจ้าชัยวรมันที่สองนะครับก็ได้นำวัฒนธรรมการต่อสู้ของอินเดียโบราณ ที่แกะสลักที่ปราสาทของอินเดียนะครับที่สร้างขึ้นเมื่อ 3,000 ปีก่อน เมื่อพันปีก่อนเองนะครับที่พระเจ้าชัยวรมันนำมาแกะสลักที่ปราสาทนครวัดนะครับท่าน และคนงานช่วงนั้นก็เป็นขแมรเป็นเขมรนะครับ และพระเจ้าชัยวรมันนี่ก็เป็นขอมนะครับก็มีเชื้อชาติมาจากนี่แหละฝั่งทางอินเดียทางอะไรเนี่ยเอาแล้วที่นี่รูปปั้นนี่แหละครับที่เขมรนำมาอ้างอิงว่าเป็นมวยไทย เอา เขาบอกว่าไอ้พูดกับคนหน้าด้านเนี่ย มันยากนะคือมันไม่ฟังเหตุผลนะเอาถึงมึงไม่ฟังกูก็จะพูด <laughs> เอาเผื่อมีคนฉลาดนะครับอันนี้ก็คือปราสาทนครวัดนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของ ไอ้กำแพงโดเรมอนนะครับนะซึ่งก็ได้เคลมมวยไทยแล้วก็เคลมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะครับนะ เอาหลายท่านก็คงจะสงสัยว่าเมื่อคราวที่พลพตนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าเขมรแดงเนี่ยยึดอำนาจของเขมรนะครับท่าน ก็ได้สังหารชนชั้นที่ถือว่าฉลาดที่สุดในกัมพูชานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแพทย์พวกนักการเมืองหัวรุนแรงพวกข้าราชการรวมถึงพวกนักมวยนะครับนะ นักมวยเนี่ยก็ถูกสังหารนะครับต้องหลบหนีออกจากกัมพูชานะครับ และที่นี่หลายท่านก็คงจะสงสัยว่านักมวยของกัมพูชาในช่วงนั้นคืออะไร คือกุนขแมร์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะตอนนั้นคำว่ากุนขแมร์ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเขมรไม่รู้เรื่องเลยนะครับในตอนนั้นว่ากุนขแมร์มันคืออะไรนะ เพราะคำว่ากุนขแมร์เนี่ยมันนำไปจากมวยไทยนั่นเอง แล้วทีนี้การต่อสู้ประจำชาติเขมรคืออะไร ตอนนั้นนะครับเขาได้ระบุไว้ว่า ประดันเสเรนะครับท่านนะ เอาโดยในตอนนั้นนะระแวกประเทศของเราเนี่ยประเทศพม่าก็มีมวยคาดเชือกพม่านะเป็นศิลปะประจำชาติหรือที่เรียกว่าเลดเวย์นะครับที่พม่าเรียกว่าเลดเวย์ของลาวก็คือมวยลายลาวนะครับท่านของไทยก็คือมวยไทยของเขมรเนี่ยก็จารึกไว้ชัดเจนนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่วงกลมพ่อว่ออยู่เนี่ยเอาประดันเสเรนะ ที่ได้กล่าวมานั่นแหละว่าคล้ายๆมวยปั้มนะ แล้วก็มีการกระโดดไปกระโดดมา นั่นแหละคือศิลปะการต่อสู้ของเขมร หลังจากที่เขมรฟื้นฟูประเทศก็มีฝรั่งคนหนึ่งนะครับได้มารื้อฟื้นมาฟื้นฟูนะการต่อสู้แบบเขมรที่เรียกว่าประดันเสรีนะครับตอนแรกไม่มียกนะ ตอนแรกไม่มียกเนี่ยก็สู้กันไปจนกว่าจะยอมแพ้ และก็ไม่มีการสวมนวมนะครับฝรั่งก็เลยทำให้เป็นสากลโดยลอกเลียนแบบมวยไทยนะนั่นก็คือทำเป็น5ยกนะครับท่านนะ ทำเป็น5ยกแล้วก็พัก2นาทีแล้วก็มีการสวมนวมนะครับ ก็ยังเรียกว่าเป็นการต่อสู้แบบประดังเสเร เอาและต่อมา เมื่อรัฐมนตรียุทธภูทองได้นำมวยไทยเข้าไปที่เขมรนะครับโดยผ่านไปทางเกาะกงที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือมวยไทยคนแรกนะครับของเขมร ซึ่งก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับนะ เอภูทองนะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนกุนขแมร์นะครับแล้วก็ทำหน้าที่นำมวยเขมรมาชกที่ประเทศไทยนะครับเห็นไหม การสร้างงานสร้างรายได้ให้กัมพูชานะครับนะ คือนำมวยไทยเข้าไปแข่งขัน แล้วก็มาเรียกว่ากุนขแมร์ สำหรับการต่อสู้แบบประดันเสเรนะครับมันเป็นการต่อสู้ที่กติกาไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เหมือนมวยไทยนะครับท่านนะ ก็เลยสาบสูญไปนะเปลี่ยนมาเป็นกุนขแมร์ แล้วที่นี่ศิลปะการต่อสู้ของเขมรนะครับนะเมื่อก่อนเนี่ยมันลงว่าประดันเสเรแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนมาเป็นกุนขแมร์นะครับนะแล้วก็เสือกบอกว่าเป็นต้นตำรับของมวยไทยมวยไทยขโมยไป ดูสิครับเนี่ยเอาแม้กระทั่งคนขับสามล้อนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนั้นนะครับเขาบอกว่ามวยไทยทำให้เขามีรายได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือไปเอาคลิปเก่าๆของเขมรเมื่อนานมาแล้วนะครับนะแล้วก็มีคำสัมภาษณ์ ว่ามวยไทยนะทำให้เขมรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะแล้วคนไทยเนี่ยก็สนับสนุนนะครับนะสงสารนะ ถึงเขาจะเรียกว่ากุนขแมร์เนี่ยก็ยังจัดให้มาชกที่ประเทศไทยเอาด้วยค่าตัวแพงมหาศาลนะครับนะเนี่ยยังชกที่บ้านเนี่ยได้แค่หลักพันนะครับมาชกที่ประเทศไทยได้หลักแสน เอาแต่หลังจากเขมรเคลมว่าเป็นของมันนะครับนะเพราะว่ามวยไทยเป็นของมันนะแล้วก็ดึงไอ้มวยกุนขแมร์กลับประเทศตัวเองเนี่ยเอาก็มีหลายรายการนะครับเลิกสนับสนุนมวยเขมรนะครับเอาแล้วมันก็ยังไม่รู้ตัวนะครับไม่สำนึกในกำพืชของตัวเองนะครับก็ยังออกมาท้าทายหาว่ามวยไทยกลัวไม่กล้านำมวยเขมรไปชกอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มึงมาชกเมื่อก่อนก็แพ้นอกยกแรกตลอดนะเนี่ยออกมาท้าทายอย่างนั้นอย่างนี้นะว่าคนไทยกลัวมวยไทยกลัวมึงยังไม่รู้อีกว่าเขาเกลียดขี้หน้ามึงที่มึงมาเคลมเนี่ยไม่ใช่เขากลัวนะ เขาเรียกว่าไม่รู้กำพืชตัวเองนะครับท่านนะ เอาแล้วที่นี่ก็เอา ก็จะมาพูดถึงเรื่องไอ้อะไรนะไอ้คนที่ทรยศหักหลังมวยไทยคนแรกนะที่ไปอยู่ประเทศพม่าเนี่ย ไอ้เดฟเลดักนะครับหรือเดฟเลียดักนะไอ้นี่ตอนแรกนะครับมันก็อยู่ที่ประเทศไทยซ้อมมวยไทยนะครับก็คือเป็นมวยไทยนั่นแหละนะ หลังจากนั้นมันก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะไปติดคุกนะครับนะ ในขณะที่มันติดคุกนะครับมันอาจจะโดนนักโทษนะที่เป็นคนไทยเนี่ยใช้ให้มันหยิบสบู่บ่อยๆนะครับเขาเรียกว่าก้มลงหยิบสบู่นะมันก็เลยเกลียดคนไทยนะหลังจากออกจากคุกมามันก็หนีไปอยู่ที่พม่านะครับท่านไปเป็นมวยคาดเชือกพม่ามวยเลดเวย์ของพม่า หลังจากนั้นมันก็โจมตีประเทศไทยอย่างรุนแรงนะครับโจมตีถึงพระมหากษัตริย์นะ โจมตีบรรพบุรุษไทยนะครับแล้วก็โจมตีนายขนมต้มนะ มันถึงขั้นบอกว่านายขนมต้มเป็นลูกโสเพณีด้วยซ้ำไปแล้วก็โจมตีคนไทยนะ บอกว่ามันไปทานอาหารที่ไหนเนี่ยมันต้องระวังนะเพราะว่าคนไทยนี่ไปจ้างร้านอาหารนี่วางยาพิษมันนะ ก็คือไม่มีใครอยากจะจำหน้าของมันหรอกครับดูหน้ามันสิครับนะ หน้าเหมือนส้นตีนยังไงไม่รู้นะ ไม่มีใครอยากจะจำหน้าคนไทยก็ลืมมันไปแล้วล่ะแต่มันก็รื้อฟื้นนะ รื้อฟื้นขึ้นมาอีกนะ ก็เป็นที่น่าอาจจะเชื่อได้ว่านะมันก้มเก็บสบู่ในคุกนะเพราะคนไทยนี่ชอบฝรั่งนะฝรั่งตูดขาว เนี่ยความแค้นของมัน และที่นี่นะครับเมื่อมันไปอยู่ที่พม่าตอนแรกๆนะเขาก็ให้การต้อนรับนะครับเพราะว่ามันเก่งนะไอ้เดฟเลดักเนี่ยเป็นมวยที่เก่งมากนะมวยคาดเชือกนะ เมื่อมันไปอยู่ที่พม่าตอนแรกๆมันก็ได้ถ้วยรางวัลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะที่ทำชื่อเสียงให้กับมวยคาดเชือกพม่านะมันก็เป็นถึงแชมป์โลกนะ ชนะน็อกตุนตุนมินนะครับท่าน สำหรับตุนตุนมินเนี่ยก็เป็นมวยคาดเชือกเบอร์ต้นๆของพม่านะครับนะ เอาแต่ถ้าว่าทุกวันในร่างกายก็ไปไม่ไหวนะครับนะ สำหรับพื้นฐานของไอ้เดฟนะครับที่มันเก่งกล้าสามารถมาได้ก็คือมวยไทยเอาแต่มันบอกว่าเอามันเป็นกังฟูจีตคุนโด และก็เป็นมวยเลดเวทพม่าเท่านั้นนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับมวยไทยเลยนะครับมันบอกนะไม่เคยฝึกซ้อมมวยไทย และต่อมานะครับเมื่อไอ้เดฟเลดักนะครับหรือเดฟเลียดักเนี่ย โจมตีประเทศไทยนะถึงบรรพบุรุษถึงสถาบันเลยนะครับนะ เอาพม่าเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับนะเริ่มไม่สนใจไอเดฟเท่าไหร่เพราะว่าพม่าเนี่ยจะไม่เหมือนกัมพูชาไม่เหมือนเขมรว่างั้นเถอะนะไอเดฟเนี่ยก็เริ่มหัดพูดภาษาเขมรนะครับนะ หัดพูดภาษาเขมรหัดพิมพ์ภาษาเขมรนะก็คือนินทาประเทศไทยนินทามวยไทยนะ แล้วก็พิมพ์ไปให้เขมรอ่าน และที่นี่แหละโอ้โห เขมรก็ไปคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ที่เพจของไอเดฟนะครับนะ คนเขมรยินดีต้อนรับกุนขเมเดฟเลดักพร้อมกันนั้นนะครับก็ได้เตรียมเลี้ยนไปเลียดากไอเดฟนะครับนะหลังจากที่เมื่อก่อนก็เลียดากไออะไรที่อาโก้ ไอเดฟมันก็เห็นที่อาโก้นั่นแหละครับที่ไปอยู่ที่ประเทศเขมร ไอ้ที่อาโก้ไปขอทานเขมรได้เงิน16ล้านนะครับถ้าเป็นเงินไทยนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับชีวิตนักมวยนะ นั่นแหละไอ้เดฟมันเห็นไอ้ที่อาโก้ได้ดิบได้ดีนะ มันก็เลยเดินทางนะครับไปที่ประเทศเขมร ในครั้งแรกนะครับนะซึ่งได้รับการต้อนรับนะมีการอารักขานะ มันบอกว่ากลัวคนไทยจะดักทำร้ายมันที่เขมรนะต้องอารักขามันนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปืนอาก้าปืนอะไรต้องมาอารักขาไอ้เดฟนะครับนะไปที่เขมรนะ หลังจากที่คนกัมพูชารู้ว่าไอ้เดฟมาที่เขมรแล้วโอ้โหพี่น้องเอ้ย ต่างก็นอนเกลือกกลิ้งไปกับพงหญ้าบ้างไปกับกองขี้หมาบ้าง บ้างก็ขี้แตกตดแตกเยี่ยวรดใส่กางเกงก็มีนะ เดฟเลดักกุนขเม เดฟเลดักกุนขเม เอาละที่นี่ ไอ้ที่อาโก้ว่ายังไงเมื่อไอ้เดฟจะมาอยู่ที่ประเทศกัมพูชาซึ่งก็ปรากฏว่าผิดคาดนะครับนะไอ้ที่อาโก้ไม่ว่าอะไรนะเพราะตอนนี้มันเป็นราชาและมีเงินนะมีเงินมีเมียเขมรนะ มันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะทีนี้แล้วแถมมันยังโพสต์นั่นด้วยนะไอ้โพสต์เล่นการพนันออนไลน์นะไอ้มอมเมาเยาวชนเนี่ยแล้วก็มีรายได้มากขึ้นนะครับไม่รู้ว่ากี่ล้านแล้วตอนนี้สำหรับไอ้ที่อาโก้นะครับนะ ส่วนไอ้เดฟที่เข้ามาขุดทองนะ ก็หวังว่าจะมาขอเงินขอทานนั่นแหละครับนะอย่าดูถูกนะครับนะ ขอทานนี่มีรายได้นะครับ รายได้เยอะกว่าคนทั่วไปไม่รู้กี่เท่านะ เอาอย่างขอทานเขมรที่โดนไอ้ลุงวีชื่อลุงวีนะ ที่โดนส่งกลับเขมรนะครับ มีรายได้ตกเดือนละ100,000 บาทนะครับนะขอทานที่ไทยนะ แล้วที่นี่เมื่อไอ้เดฟกับไอ้เทียโก้เนี่ยไปขอทานเขาเรียกว่าขอทานซ้อนขอทานนะครับ ก็คือไปขอทานจากเขมรอีกทีหนึ่งเขาจึงมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น10 เท่านะครับ <laughs> อย่าประมาทนะครับและติดตามตอนต่อไป
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ